I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลาก่อนปิดตำนานจอร์แดนเฮนเดอร์สันตกลงค่าตัวในการย้ายทีมกับอัลอิตติฟักได้แล้วที่ สิบสอง ล้านปอนด์อัปเดตข่าวรายงานล่าสุดที่มีออกมาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับเมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้ดีลการย้ายทีมของจอร์แดนแฮนเดอร์สันได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ได้กลายเป็นนักเตะใหม่ของอัลอิตติฟักเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เหลือเพียงแค่การเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นและการย้ายทีมครั้งนี้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดด้วยคำที่ว่า Here we go กับดีลการย้ายทีมของกัปตันทีมของพวกเรานะครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันซึ่งนั่นหมายความว่าการย้ายทีมของกัปตันทีมของลิเวอร์พูลรายนี้สู่สโมสรอัลอิตติฟักทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางโรมาโนยืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงจำนวน สิบสอง ล้านปอนด์ที่ทางอัลอิตติฟักเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจอร์แดนแฮนเดอร์สันจะเซ็นสัญญาระยะยาว สาม ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งนั่นก็ทำให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันจะมีอายุ สามสิบหก ปีเลยทีเดียวเมื่อค้าแข้งจนครบสัญญาโดยในส่วนของค่าเหนื่อยนั้นนะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดและน่าจะมีความชัดเจนออกมาอีกครั้งนะครับเมื่อมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการโดยเกมอุ่นเครื่องในล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะทีมคาซูรูไปได้สองประตูต่อสี่โดยเกมนั้นนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้กันทางให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันเอาไว้ที่ข้างสนามและไม่ได้ส่งลงสนามแต่อย่างใดเพราะนักเตะกำลังจะย้ายทีมและหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บโดยคาดการณ์ว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันจะเดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นที่ประเทศเยอรมันในวันนี้เพื่อเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของอัลอิตติฟักต่อไปนะครับและน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายใน หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้นะครับและถือได้ว่าเป็นการปิดตำนานกัปตันทีมจอมซอยเท้าของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับจากนั้นทางทีมงานก็ขออัปเดตข่าวการย้ายทีมล่าสุดของฟาร์มโยไปเลยทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะฮะเมื่อมีรายงานข่าวว่าณตอนนี้ทางฟาร์มโยนั้นใกล้ที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลอิตติฮัดแชมป์ลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียเมื่อฤดูกาลที่แล้วแบบเต็มแก่แล้วนะฮะหลังมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าฟาร์มโยนั้นตกลงเรื่องการย้ายทีมต่างๆเสร็จสิ้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและลิเวอร์พูลก็ยอมรับเงื่อนไขข้อเสนอจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์จากอัลอิตติฮัดเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นทางสโมสรอัลอิตติฮัดจะมีการเปิดตัวฟาร์มิโยน่าจะเกิดขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้เช่นเดียวกันกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับโอ้โห ลาก่อนนะครับทั้งสองคนฟาบิโยและกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันของพวกเรานะครับพวกคุณคือตำนานนะฮะส่วนเงินที่ได้มานะครับราวๆเกือบหกสิบล้านปอนด์นะครับก็จะแปลงเปลี่ยนเป็นนักเตะคนใหม่เข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ค่าตัวจากฟาบิโยสี่สิบล้านปอนด์ได้ค่าตัวจากจอร์แดนแฮนเดอร์สันสิบสองล้านปอนด์นะครับก็เป็นห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับก็เดี๋ยวมีแน่นอนนะครับนักเตะที่ต้องย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในตำแหน่งแทนของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบิโยเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใครลาก่อนนะครับกัปตันและฟาบิโย ลิเวอร์พูลหัวจะปวดนะครับคริสตัลพาเลซตั้งราคาขายชิคกูดูเล่มหาโหดถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์หลังตกเป็นข่าวว่าทีมหงแดงของเราอยากได้ตัวมาร่วมทีมสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษต้องพบกับเรื่องปวดหัวอีกครั้งกับการถูกโกงราคาค่าตัวนักเตะที่ทีมของพวกเขานั้นอยากได้ตัวมาร่วมทัพโดยล่าสุดนั้นก็มีรายงานล่าสุดนะครับว่าสโมสรคริสตัลพาเลซได้ทำการประกาศตั้งราคาขายชิคกูดูเร่กองกลางทีมชาติมาลีในวัย ยี่สิบสาม ปีออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีม The Eagle ต้องการค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางคริสตัลพาเลซยืนยันว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี่เป็นค่าตัวที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับความสามารถของกองกลางรายนี้ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งจะเสียจอร์แดนแฮนเดอร์สันออกจากทีมไปหมาดรวมไปถึงในรายของฟาบิโยนั่นก็กำลังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลีกซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วอีกคนและกำลังที่จะอำลาลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งนั่นก็ทำให้แผงกองกลางของลิเวอร์พูลนั้นหายไปพร้อมกันทีเดียวถึงสองคนเลยทีเดียวนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมอย่างน้อยอีกสองคนด้วยกันเพื่ออุดช่องโหว่ของทีมในครั้งนี้และชื่อของชิกูดูเล่ก็กลายเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับโดยรายงานนี้รายงานมาจาก Daily Mail Sport นะครับซึ่งก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของชิกูดูเล่กองกลางของคริสตัลพาเลซเป็นอย่างมากในฐานะตัวแทนของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและนอกจากนี้ทางลิเวอร์พูลก็ได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ไปที่คริสตัลพาเลซเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางคริสตัลพาเลซก็ยืนยันว่าทีมของพวกนั้นพร้อมที่จะเจรจากับลิเวอร์พูลก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวในจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มาวางอยู่ตรงหน้าโดยทางคริสตัลพาเลซอ้างว่าขนาดนักเตะอย่างมอยเซกายเซโดของไบรตันยังมีค่าตัวถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์รวมไปถึงดิแคลนไรซ์ที่มีอายุใกล้เคียงกันยังย้ายไปสู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ดังนั้นถ้าพวกเขาจะมองว่าชีกูดูเร่ก็มีความสามารถที่ไม่แตกต่างจากนักเตะทั้งสองคนนั้นและตั้งค่าตัวเอาไว้เพียงแค่เจ็ดสิบล้านปอนด์นั้นถือได้ว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมากๆแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับความสามารถของกองกลางรายนี้และทางคริสตัลพาเลซคว้าตัวชีกูดูเร่มาจากสโมสรล็องนะครับด้วยค่าตัวประมาณสิบแปดล้านปอนด์เท่านั้นเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและจากการที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวสนใจในตัวของนักเตะรายนี้จนทำให้ค่าตัวนั้นพุ่งสูงขึ้นไปถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์ดังนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นการโกงราคาค่าตัวที่แพงจนเกินไป และเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางจ่ายค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้อย่างแน่นอนดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปที่คริสตัลพาเลซเพราะมองว่าพวกเขากำลังถูกโกงราคาค่าตัวอยู่นั่นเองนะฮะ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าบูบากากามาร่ากองกลางสิงห์งานอาร์เซนอลในฐานะตัวแทนของฟาบิโย สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงล่าสุดกับดีลการคว้าตัวผู้เล่นกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมและมีรายงานว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้พุ่งเป้าในการย้ายทีมไปที่ บูบากากามาร่ากองกลางตัวเก่งจากสโมสรสิงห์ผงาดอาร์เซนอลทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกโดยจากแหล่งข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับนั่นได้เฝ้าติดตามสถานการณ์และฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วและณตอนนี้ก็สบโอกาสแล้วละครับที่ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้อย่างจริงจังเสียที รายงานนี้มาจาก The Athletic นะครับสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมาตีข่าวว่า ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของบูบาก้ากามาร่ากองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเป็นอย่างมากนะครับและต้องการที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยถ้าหากมีความเป็นไปได้ที่แอสตันวิลล่าจะยอมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยถือได้ว่าบูบาก้ากามาร่านั้นนะครับเป็นนักเตะในรายชื่อล่าสุดที่ทางลิเวอร์พูลแสดงความสนใจต่อจากชีกูเร่ของคริสตัลพาเลซซึ่งเป็นนักเตะคนที่ลิเวอร์พูลกำลังอยากจะได้ตัวเช่นเดียวกันโดยณตอนนี้กระแสข่าวการย้ายทีมของทั้งมานูโกเน่และเคเฟนตูรามนั้นได้เงียบหายไปแล้วโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายใหม่ไปที่บูกากามาร่าและชิกูรูเร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โดยทางลิเวอร์พูลนั้นได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะให้การย้ายทีมของบูบากากามาร่าจะเป็นการย้ายทีมเข้ามาที่ของฟามิโยที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายทีมอย่างเป็นทางการในอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้และณตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีความต้องการที่จะปิดดีลผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมให้เสร็จสิ้นอย่างน้อยหนึ่งคนโดยเร็วที่สุดนั่นเพราะณตอนนี้การเก็บตัวปรีซีซั่นได้เริ่มต้นไปกว่า สิบ วันแล้วและลิเวอร์พูลก็กำลังจะเดินหน้า และลิเวอร์พูลก็กำลังจะเดินทางทัวร์ปรีซีซั่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ดังนั้นทางเจอร์เก้นคล็อปป์ครับจึงอยากได้ตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมโดยเร็วที่สุดเพื่อนักเตะใหม่นั้นได้เรียนรู้แผนการเล่นไปพร้อมๆกับทีมที่กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นณเวลานี้อยู่ โดยทางด้านดีอาร์นักเตะนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมอย่างน้อยหนึ่งคนในสัปดาห์หน้าและณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็มีนักเตะใหม่หลายรายที่มีรายชื่อเข้ามาใหม่ให้พวกเขาได้เลือกไม่ว่าจะเป็นโรเมโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันชีกูเร่จากคริสตัลพาเลซและบูบาก้ากามาร่าจากอาร์เซนอลวิลล่าซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางที่น่าสนใจด้วยกันทั้งนั้นซึ่งนั่นทำให้เชื่อได้ว่าการย้ายทีมนักเตะทั้งสามกองกลางรายนี้จะเข้าสู่ทีมลูกนั้นน่าจะเกิดขึ้นในหนึ่งในสามคนในรายชื่อที่กล่าวมาข้างต้นนี้อย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นภายในสัปดาห์หน้าก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์ต่อไปนะฮะ
That story I used to hear.
ไม่ต้องพูดลิเวอร์พูลดับฝันทีมลีกซาอุปัดตกข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ ดิอาซ ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเจรจากับอัลอิลาดนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของทีม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสรายงานมาว่าอัลอิลาดทีมอันดับที่สามในลีกซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลที่ผ่านมาพร้อมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านยูโรราว หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเพื่อคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียจากลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเสริมทัพสู้ศึกฤดูกาลใหม่ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นชาวอิตาลีออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลมีความประสงค์ที่จะพูดคุยกับอัลอิลัสเกี่ยวกับข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ ดิอาซโดยสำหรับหลุยส์ ดิอาซถูกวางให้เป็นส่วนหนึ่งในแผนงานระยะยาวของเจอร์เก้นคล็อปจากลิเวอร์พูลและต้องการให้ดิอาซอยู่ต่อและเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้แม้ว่าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียสนใจก็ตามก่อนหน้านี้นะครับอัลอิลัสก็เพิ่งจะคว้าตัวดาวดังจากลีกยุโรปมาเสริมทัพถึงสามรายได้แก่คาเลดูคูลูบลีจากเชลซีโรเบนเนเวสจากวูลแฮมตันและสเกลมิลินโควิชซาวิชจากลาซิโอล่าสุดก็มีแผนกระชากตัวหลุยส์ ดิอาซมาจากลิเวอร์พูล ถ้าอยากได้จริงๆเอามาเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ถึงจะขาย มาจากไหนลิเวอร์พูลสอโดนมาเมื่อแย่งเป้าหมายหลักแม้นักเตะอยากย้ายซบ มัวยึกยักยึกยักไม่ทันการลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสอโดนทีมมาเมือดแย่งคว้าเป้าหมายหลักไปแทนแม้นักเตะแอบมีใจให้ก็ตาม รายงานจาก ดี เอช นะครับสื่อของเบลเยียมรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาจโดนอาร์เซนอลทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปาหน้าคว้าตัวโรมิโอลาเวียกองกลางตัวรับทีมชาติเบลเยียมจากเซาท์แฮมป์ตันที่ตกเป็นเป้าหมายหลักในเวลานี้ไปร่วมงาน ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าโรมิโอลาเวียในวัยสิบเก้าปีสนใจอยากย้ายมาซบลิเวอร์พูลที่ต้องการตัวไปทดแทนฟาบินโญซึ่งใกล้ย้ายไปที่อัลอิตติฮัดทีมแชมป์ลีกสูงสุดหลังตกลงรายละเอียดส่วนตัวกันได้แล้วรวมถึงกัปตันทีมจอร์แดนแฮนสันที่จะย้ายไปอัลอิตติฟักที่มีสตีเวนเจอราร์ดอดีตเพื่อนร่วมทีมและตำนานนักเตะหงแดงเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ แต่จากการที่ลิเวอร์พูลนะครับยังไม่สามารถตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันสองร้อย ล้านบาทได้สำเร็จนะครับทำให้แอปปินยาอาร์เซนอลพร้อมแย่งตัวไปทดแทนโทมัสปาเต้มิดฟิลด์ทีมชาติกาหน้าที่อาจจะย้ายทีมในช่วงเสริมนี้แล้วมีรายงานมาว่าหลายสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มเงิน สามสิบสี่ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทคว้าตัวไปร่วมทัพ สำหรับอาร์เซนอลนะครับถือเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจโรเมโอลาเวียเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปืนใหญ่เพิ่งจะปล่อยตัวกรานิตชาก้าไปอยู่กับเบเออร์เลเวอร์คูเซนก่อนที่จะคว้าตัวดิคันไรจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้ามาแทนและหากเสียโทมัสปาเทไปอีกคนก็มีแนวโน้มที่จะเดินหน้าไล่ล่าตัวดาวรุ่งจากเซาท์แฮมป์ตันมาทดแทนเช่นเดียวกันนะครับ ซาบ่ได้เลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อลิชอนเบเกอร์กับความสุขในการอยู่กับหงแดงครบ ห้า ปี อลิชอนเบเกอร์นายประตูชาวบราซิเลียนของลิเวอร์พูลบอกว่ามีความสุขมากกับ ห้า ปีที่ผ่านมาที่เขาย้ายเข้ามาสู่ครอบครัวหงแดงและคว้าแชมป์ร่วมกับทีมมากมาย ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลฉลองครบรอบ ห้า ปีในการมาอยู่ในถิ่นเมอร์ซีไซด์ในสัปดาห์นี้หลังจากช่วยทีมของเจอร์เก้นคล็อปคว้าแชมป์มากมายรวมถึงรายการสำคัญๆอย่างพรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากการลงสนามทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด นัดและเก็บคลีนชีตถึง สาม หลักตั้งแต่มาร่วมทีมในปี สองพันสิบแปด นะครับ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่จาก ห้า ปีที่ผ่านมาเจ้าของเบอร์เสื้อเบอร์หนึ่งกล่าวถึงสถิติของตัวเองผมใช้เวลาช่วงนี้เพื่อจดจำว่ามันดีแค่ไหนที่เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลมันดีแค่ไหนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและครอบครัวใหญ่แบบนี้ ทีมและทีมแฟนบอลและทีมงานทุกคนที่นี่พวกเขาน่าอัศจรรย์มากผมชอบที่นี่ผมรักการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลและผมก็อยากทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเราและกลับไปสู่ชัยชนะอีกครั้ง เปิดตัวได้สวยเจอร์เก้นคล็อปประทับใจฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลทุบคาซูรู ชื่นชมผลงานลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมเยอรมันของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมผลงานของลูกทีมในแมตช์ชนะคาซูรู สี่สอง แมตช์แรกในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศเยอรมันเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหงส์แดงนะครับส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามในครึ่งแรกก่อนที่จะเปลี่ยนทีมยกชุดในครึ่งหลังในแมตช์นี้นักเตะทุกคนทำผลงานได้น่าประทับใจโดยเฉพาะสองแข้งใหม่อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับแสดงเห็นว่าพวกเขานั้นปรับตัวเข้ากับทีมอย่างรวดเร็วเจอร์เก้นคล็อปเปิดใจหลังจบเกมนะครับว่าในครึ่งแรกเราเห็นได้ชัดเจนนะครับว่านักเตะใหม่ทำการได้ดีเยี่ยมในการวิ่งไล่บี้แบบ counter pressing การที่เจ้านายบอกให้วิ่งพวกเขาก็วิ่งพวกเขาทุกคนต้องทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะแนวคิดของผมแต่เป็นเพราะเราทุกคนต้องทำแบบนั้นร่วมกันผมชื่นชอบดอมโดมินิกโซบอสไลมากโดยเฉพาะตอนที่เขายืนทางฝั่งซ้ายส่วนบ๊อบบี้คลาร์กก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันคอนเนอร์บลัสลีย์ก็โชว์ฟอร์มสุดยอดนั่นคือสัญญาณในแง่บวกทั้งหมดเราต้องทำแบบนี้ต่อไปมันไม่ใช่แค่เกมก่อนเปิดซีซั่นแต่เราผ่านเกมนี้มาแล้วและเท่าที่ผมทราบไม่มีใครต้องเจอปัญหาผมบอกกับลูกทีมว่าช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของครึ่งหลังบางทีเราอาจผ่านบอลสองจังหวะจากแนวรับไปยังพื้นที่ว่างซึ่งเราก็ทำได้แบบนั้นในครึ่งแรกเราก็ยังต้องรอการผ่านบอลจากเทนจากนั้นก็ดูสิ่งที่เขาสามารถทำได้แต่โดยรวมก็ถือว่าดีเพราะนี่แค่เกมแรกเท่านั้นนะครับ คุณคงเห็นในครึ่งหลังแล้วทั้งโคดี้กัปโปดิโกโชตาและแม็กกาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมทั้งนักเตะคนอื่นที่เล่นทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา สิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ในพื้นที่เหล่านั้น ส่วนคอสตาสมิกัสนั่นเหรอมันน่าสนุกที่เห็นเขาเล่นแบบนั้น Invert Fullback เขาไม่เคยลงเล่นในตำแหน่งนี้กองกลางมาตลอดชีวิต แต่โดยรวมก็ถือว่าดี เราชนะเกมนี้ สี่สอง เรามีโอกาสที่จะแพ้เช่นเดียวกัน แต่พวกเขาก็ทำผลงานได้ดี เล่นอย่างมีระบบ พวกเขายิงสองประตูที่สวยงามมากๆ มันว้าวไปเลย ตอนนี้ลูกทีมของผมจะได้พักหนึ่งวัน แล้วเราจะใช้เวลานี้เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย และจากนั้นก็ลุยกันต่อ อดีตเทรนเนอร์เสือเหลืองปุริสิทธิ์มนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย เป็นปลื้มโดมินิกโซบอสไลปลื้มประเดิมสนามผ่านลิเวอร์พูลอัดคาสรูฝันที่เป็นจริงโดมินิกโซบอสไลนะครับกองกลางตัวใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกอาการเป็นปลื้มตามคาด โดยเจ้าตัวบอกว่าเหมือนฝันกลายเป็นจริงแล้วที่ได้ประเดิมสนามกับหงส์แดงแมตช์แรกในเกมอุ่นเครื่องสอยคาสรู สี่สอง เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โซโบสไลนะครับดาวเตะทีมชาติฮังการีถูกใส่ชื่อลงเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมบู๊กับทีมจากลาลิกาสองของเยอรมัน โดยเขาถูกจับให้ทำหน้าที่ทางด้านซ้ายของสนามภายใต้เสื้อหมายเลขแปด และมีส่วนร่วมกับเกมเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีแรกโซโบสไลนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าเหมือนกับฝันกลายเป็นจริงที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับเรดเมเจน มันรู้สึกดีมากมันเป็นความรู้สึกภูมิใจสำหรับตัวผมและครอบครัวโซโบสไลเอ่ยกับ แอล เอฟ ซี ที วี ผมเฝ้ารอการได้ลงเล่นมากขึ้นในชุดของลิเวอร์พูลมันเป็นวันที่ดีที่สุดของผมผมตื่นเต้นมาในทุกๆวันด้วยผมคิดว่าผมจะเล่นให้ดีที่สุดและโชว์ฟอร์มให้ดีในเกมนี้ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงทำงานหนักในตอนนี้และผมก็ทำต่อไปฝันกลายเป็นจริงแล้วที่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูล ผมเคยลงเล่นที่แอนฟิลด์มาก่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อกรของพวกเขาผมรอลงเล่นที่แอนฟิลด์ไม่ไหวแล้วดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีกล่าวเสริมอีกว่าผมรู้สึกดีผู้คนทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่ที่นี่มานานแล้วดังนั้นผมต้องขอขอบคุณพวกเขาเช่นกันกับผู้จัดการทีมเป็นชาวเยอรมันดังนั้นผมจึงรู้ถึงสไตล์การเล่นมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผมแต่ผมยังต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดในทุกๆวันมันเป็นความรู้สึกที่ดีเสมอที่เราชนะเกมผมคิดว่าเราทำทุกอย่างได้ดีมันเป็นเกมแรกที่ดีตอนนี้เรากำลังมองไปถึงเกมที่สอง ตอนนี้หงส์แดงจะลงเล่นนัดต่อไปเจอกับกระทอยเฟืองนะครับแบบปิดประตูก็คือไม่มีการถ่ายทอดสดในวันจันทร์นี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ